กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ สูตรนี้เป็นสูตร ล่างนะครับผมครับสองตัวมาหนึ่งตัวครับผมครับ เข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดรวดนะครับผม สูตรเราใช้หลักหมื่นบวกหน่วยล่าง บวกสิบท้ายครั้งที่สี่ ได้เท่าไหร่แล้วก็บวกอีกห้าครับผม <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับ ที่ติดตามครับผมครับต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชมครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ก็ ขอฝากนะครับ ให้พี่น้องคือ ขอฝากพี่น้องกดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างครับผมครับ แล้วก็กราบขอ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับที่ติดตามครับผมครับ ไปกันเลยครับผมครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับเอาวันนี้เป็นไรพูดผิดพูดถูก สูตรเราใช้หลักหมื่นนะครับบวกหน่วยล่างบวกสิบท้ายครั้งที่สี่บวกแล้วก็บวกห้านะครับผมครับ หลักหมื่นของเราก็คือเลขเก้านะครับผม หลักหมื่นก็คือเลขเก้านะครับ เอาปากกา เขียนอยู่ผู้เดียวอยู่สละ <laughs> เอาปากกา หลักหมื่นของเราก็คือเลขเก้านะครับผมครับ หน่วยล่างของเราก็คือเลขเก้านะครับ สิบท้ายครั้งที่สี่ นะครับ สิบท้ายครั้งที่สี่ก็คือเลขห้าครับผมครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสาม ก็ใส่เลขสามครับผม เลขสามแล้วก็บวก บวกห้านะครับผมครับ นี่คือบวกห้าทั้งหมดนะครับ สามบวกห้าได้แปด ศูนย์บวกห้าได้ห้า หกบวกห้า ได้สิบเอ็ด แปดบวกห้าได้สิบสาม เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง หนึ่งบวกห้าได้หก หนึ่งบวกห้าได้หก เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สามบวกห้าได้แปด สองบวกห้าได้เจ็ด หกบวกห้าได้หนึ่ง สิบเอ็ดนะครับ สามบวกห้าเท่ากับแปดครับผม สูตรนี้นะครับ สูตร สูตรล่างสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรนี้นะครับ ชนทั้งสองตัวนะครับ ชนทั้งสองตัวชนล่างสูตรอื่นทั้งสองตัวนะครับ ก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับเนาะว่า เขาจะมาตัวไหนและหรือจะมาหรือไม่มาก็ไม่อาจทราบได้นะครับ เอ่อพี่น้องสังเกตดูนะครับ งวดไหนที่มีสามกับแปดนะครับ สามกับแปดนะครับ สามกับแปด สามมา แล้วมาหลักสิบด้วยนะครับ มาหลักสิบด้วยครับ อันนี้คือเป็นเพียงแค่ สถิตินะครับ สถิติ นี่นะฮะ สามแปด สามมา แปดก็มานะครับ อันนี้ สามแปด นะฮะ สามกับแปด สามมาครับผม งวดนี้ สามกับแปด เหมือนกันนะครับ สามจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมครับ อาจจะ ห้าสามหกสามก็ได้นะครับ เออ อาจจะ สามห้าสามหก ก็ได้ ไม่มีใครทราบนะครับ หรือจะ สามหนึ่ง ก็ได้ ไม่มีใครทราบครับผม แต่อย่างงวดนี้ แปดสามแปด มา โอ้โห พี่น้องครับ พี่น้องดูนะครับ เน้นหลักสิบนะครับผม เน้นตัวแรกแล้วก็เน้นหลักสิบนะครับ จะให้เล่นตัวไหน ก็ก็เล่นทั้งสองตัวนะครับ หมายถึงก็ซื้อทั้งสองตัวนะฮะ อ่า ก็ซื้อทั้งสองตัว แต่ว่าสถิติของเขาเนี่ย ตัวแรกนี่จะมาเยอะมากครับผม ตัวแรกนี่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวแรกเนี่ยมาเก้างวดนะครับ แล้ว หลักสิบเนี่ยเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ หลักสิบนี่เข้าเก้างวดนะครับ หลักหน่วยเข้าแค่สองงวดนะครับ ก็คือเน้นหลักสิบครับผมครับ หลักหน่วยก็ลองลองครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ก็ ขอฝากช่องสัญญาไก่ย่างไว้อีกสักช่องนะครับผมครับ เอาไว้ดูเทียบ กับอาจารย์ท่านอื่นครับผมครับ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับผม